สวัสดีครับ วันนี้เราแสดงอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ มาสุปีพี่น้องครับ วัดสระกำแพงใหญ่ คืนนี้นะครับวัดสระกำแพงใหญ่ศรีสะเกษพี่น้องครับ ตอนนี้ทีม พี่พระเอกกำลังจะไปรำถวายกันนะครับ กำลังจะไปรำถวายพี่น้องครับ ตอนนี้คุณพ่อก็มาถึงแล้วนะครับ พ่อมาถึงแล้ว กำลังจะไหว้พระนะครับ
เสียตัวข่อย สาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควันโหพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง สังฆัง สาธุนะโมตัสสะแก้วสามประการเป็นที่พึ่งทางตนและดวงใจแก้วไว้สามไว้เป็น เพลงย้ายนั่นแหม
ยาวอีหลี
ยาวดอก บ่ซ้ำบ่มนี้ร้องไป
เจ้าเลยล่ะเอา
บ่ซ้ำบ่
เจ้าบ่ได้ซื้อเนี่ยเนาะ
ไปขายมันได้เงินได้สูงต้นทุนมือหนึ่ง3,000นี่บอดแค่น่ะ
เอาว่าเด็กหลายว่าเด็ก7,000
7,000ก็แสดงว่าได้กำไร3,000ขายมันหอดแต่ยอดหมื่นยางต่ำมันยังได้อ้ายยังสิได้
พอแต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับ
กระดาษแค่หน่อยๆแล้วมันก็เห็น
แม่กลับมาบอก แม่จะกลับมาบอก
โอ้ยไฟมีกันเราเห็น
เน่งๆเดี๋ยวไม่มาใหม่
บ๊ายบาย
แต่มันไม่ได้
เป็นแบบระบบดูด
ใช่
นี่พอแต่งหน้าแล้วแต่เว้นพี่น้องครับ ในที่ครัวได้ลาบนะครับ อยู่ครัวเขาได้ลาบพี่น้องครับ อันนี้ ที่จริงเราจะแสดงอยู่ที่ในวัดนะครับ แต่ว่า รอบนี้เฮามาเฮาแสดงอยู่นอกวัดพี่น้องครับ เพราะว่า เพิ่นมีดราม่าช่วงหนึ่งดราม่าเรื่อง เครื่องดื่มครับ ว่าขายในวัดตอนนี้ก็เลยออกมาแสดงที่นอกวัดแล้วนะครับ
ขอบคุณบ้านอาจารย์หนูครับ
มื้อคืนฮ้อนแฮงโอ้บ่แม่นมื้อคืน มื้อเว็นฮ้อนแฮงพี่น้องครับ ขนาดรถแล่นมาก็ยังโอ้ยนอนก็สิบ่หลับในคุ้มนอนเอาพี่น้องครับ อากาศมันร้อนแล้วเทิงรถมันอ้าวแหมพี่น้องครับพัดลมแล้วก็ร้อนคือกันพัดลมบ่เย็นเดะ พัดลมก็ร้อนคือกัน อ้าวใส่กันบัดทีนี้โอ้ย วันนี้มันก็เลยมานอนที่ศาลาวัดนะครับไคแหน่เพิ่นมีพัดลมใหญ่ ก็เลยไคขึ้นจักหน่อย เกือบแม่นบ่รอดจาก อากาศ อบอ้าว ร้อนๆของประเทศไทย คืนนี้มาเจอกันที่วัดสักกำแพงใหญ่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบิร์ดด้วยนะครับ ลุงก็จะแม่นหลาย <laughs> ลุงก็จะแม่นหลาย